เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่น โปเกมอนบอยนะครับวันนี้ผมได้โปเกมอนแล้วครับ เราจะไปจับโปเกมอนเลย ได้ละ ไม่รู้ บอลกัน เลือกครับ เป็นใคร ชื่ออันนี้เจอเอา น้ำเรือปั๊บเปิดเลย เร็วคิด ได้แค่นี้ จะบอก แล้วก็กระโดดข้ามไฟเข้าไป โอ้ ผมจะเปิดเรื่องต่อ โอเคบาย ไปแล้วทีนี้ ไปทำมาใหม่ต่อครับ เฮ้ยทำให้ไฟพ้นครับ โอ้โหไปเข้าโอเค โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โห จับก่อน ครับ จับไปครับ จะพัดตายซะนี่ฮะเราเจอ พัดตายเจอ ดูไปก็ อุ้ยไลโค โอเคจับได้ครับ ไฟขึ้นมา ดูสอง ไลโค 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 จับไลโครกัน เด็กนะ ครับจะ
นี่
ไม่กล้าแล้วนี่
สามที่ตรงนี้ ไม่ ไม่
เอาแลกครับโจเด้
เพิ่ม
แลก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 
ราคาที่ได้เรามันจะเป็นเรื่องกัน
เด้งครับโอ้โห เด้งตอนนี้เอ้าไปก่อน
1,600 ราคา ค่าแรงของเจ้าอีกที่วันหยุด พันคิดว่า1,600เพราะว่า วันละ400 400นี่
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายบ๊ายบายกดอย่าลืมกดรับ กด subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างครับ ความรู้สึกของคุณครับเวลาผมเล่นบ๊ายบาย บ๊ายบาย